Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะปอผ่านนะคะค่ะวันนี้นะในเมื่อเรามีเค้กปอมปอมแล้วนะคะเราก็จะมาทำสกุชชี่ไอศครีมปอมปอมนะคะก็จะต้องทำให้เขาคู่กันแบบนี้เลยนี่ค่ะแล้วก็ทำง่ายแล้วก็น่ารักแล้วก็สีสันสวยสดใสนะนี่น่ารักไหมคะถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะให้เรามาหั่นนะคะฟองน้ำให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ได้ฟองน้ำครึ่งหนึ่งใช่ไหมให้เราล่างแบบนะคะให้เป็นเขาเรียกว่ายังไงเป็นรูปไอติมอะทรงตรงพี่พาคิดว่า ลีลีตรงนี้ก็ได้นะใช้แบบนี้เลย ลงมาค่ะ แบบนี้ โอเค ใช้คัตเตอร์นะคะกรีดลงไปเลยค่ะ เราได้ก้อนไอติมแบบนี้มาแล้วนะคะนี่นุ่มนิ่มมากเลยนะให้เราใช้กาวสองหน้านะคะพันให้รอบเลยเดี๋ยวพี่พาจะสอนเทคนิคนะเราต้องพันไปก่อนรอบหนึ่งนะ แล้วเราแกะออกเลยค่ะถึงมันจะเหนียวหน่อยแต่ไม่เป็นไรเนาะนี่ค่ะแปะตรงนี้เพราะตรงนี้จะเรียบกว่าเขาเลยใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆขึ้นโค้งไปค่ะเลาะเลาะเลาะตามริมไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้ชั้นที่หนึ่งเห็นไหมมันจะยิ่งทำให้ตรงเนี้ยมันเล็กลงไปนะคะ แกะเลยเพราะว่าแกะอันแรกมันจะแกะยากมากเลยตัวเองลองแกะดู แกะยากใช้เวลาประมาณ3 วันครึ่งอะ ปีป๋าเราเล่นเราเล่น จะแกะให้ดูความยากบางทีอะมันติดแล้วมันก็แกะง่ายเลยก็มีนะ โอเคได้แล้วนี่นะเราลอกออกไปเลยค่ะ Don't worry นะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า มันก็จะเหนียวเหนียวอยู่แล้ว เป็นปกติ นี่เทคที่หนึ่งนะเทคสองนะให้เราปีนเกลียวไปเลยค่ะปีนเกลียวอันนี้นิดนึงโอเคดีมากคืออย่างเงี้ยมันจะติดฝั่งซ้ายไปแล้วใช่ไหมคะเวลาเราแกะมันก็จะง่ายขึ้นค่ะเนี่ยมันจะลอกแล้วก็ติดกันไปเลยก็จะติดง่ายแล้วก็จะแกะง่ายค่ะแกะเอาไปเลยง่ายมากๆเลยเห็นไหมแล้วก็มาทำอันต่อไปค่ะ เราได้เหนียวเหนียวแบบนี้แล้วนะคะให้เรานำเชชูแผ่นมาเนาะมันจะมี2แผ่นใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะคะวางลงไปเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะแยก2แผ่นให้เราเองโดยอัตโนมัติ คุมไปเลย คุมไปเลย นี่ดึงออกมาค่ะเขาจะไม่ติดอยู่ดีนะ <laughs> มันก็จะแยก2แผ่นแบบนี้เลย โอเคไหม แล้วเราก็พับลงไปค่ะตรงไหนที่ไม่สวยงามเราก็ค่อยๆเล็มๆนะ อันนี้ใส่เข้าไปเฮ้ยเหมือนโบมากกว่าเหมือนลูกอมมากกว่าเมื่อสักครู่นะคะแบบนี้ค่ะ แล้วให้เราใช้กรรไกรนะเล็มตรงนี้ออกไปค่ะ ทาดา ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะเราลองบีบดูว่านุ่ม slow ไหมเห็นไหม มีความนุ่ม slow ขึ้นมาทันทีเลยแต่ว่าเวลาเราติดกาวน่ะมันต้องซ้อนกันนะถ้าไม่ซ้อนกันมันก็จะไม่เป็นเบอร์นี้แก อย่างนี้นะคะนุ่ม slow แล้วใช่ไหมคะให้เรากรีดค่ะกรีดตรงนี้นะตรงนี้เป็นหัวถูกปะกรีดตรงนี้ค่ะนิดนึง เพื่อที่จะให้เอาไม้ไอติมนะคะเข้าไปค่ะ โอเคทิ่มเข้าไปค่ะ ทิ่มไม้ไอติมเข้าไปโอเคประมาณเบอร์นี้ อ๋อ ก็ยัง slow อยู่นิดนึงนะประมาณนี้นะแต่ว่าเราจะใส่กาวร้อนเข้าไปเนาะเราก็อุ่นกาวร้อนแล้ว ใส่กาวร้อนที่ไม้ไอติมลงไปค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย ให้อยู่ในระนาบที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้แค่นี้เองนะคะต่อไปเราก็จะมาติดปอมๆกันเลยนะคะนี่ เห็นไหมน่ารักมากเราจะมาทำเป็นคู่กันกับเคสของเรานะคะอันนี้ไปดูได้อีกคลิปหนึ่งเนาะปอมๆนี้เราก็ซื้อที่ร้านผ้านะคะถ้ายังไงเรามาเริ่มติดกันเลย ทาด้าในที่สุดสกุชชี่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะดูสิน่ารักด้วยสีสันสวยสดใสแล้วก็เป็นคู่กันแบบนี้เลยนะถ้าสมมติปาพาไปห้อยกระเป๋านี้ถ้าจะแบบคูลมากๆเลยนะคะในหน้าสงกรานต์นี้นะเพราะว่าสีสันสวยสดใสนะคะเหมาะกับสงกรานต์มากๆเลยนะคะกุชชี่ไอติมต้อนรับวันสงกรานต์นะคะในปีนี้น่ารักมากๆเลยนะคะถ้ายังไงเราจะมาลองบีบกันดูเลยค่ะว่าจะนุ่ม slow หรือเปล่าพร้อมไหมคะทุกคน1 2 3 โอ้โห slow มากนะคะดูสิ เฮ้ย slow อ่ะ ใช้ได้ โอเคเลยบีบ หุยนุ่มมือมากเลยอ่ะมันนิ่มมากนิ่มมากเลยตัวเอง แล้วแถมวันนี้ยังจะเป็นรูปๆได้ด้วยนะ แล้วน่ารักมากๆเลยนะคะถ้าน้องๆชอบนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ปาภาด้วยนะคะแล้วใครยังไม่ได้กด Subscribe ปาภานะก็สามารถกด Subscribe ได้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆเจ๋งๆอย่างนี้อีกแน่นอนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデハロワ。